เบื้องหลังหยุดยิง อธิปไตยบนแผ่นดินก็ยังไม่ปลอดภัย อธิปไตยใต้ทะเลก็อาจเป็นเมืองขึ้น แม้ว่าการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาจะยุติลงตามคำขอของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา แต่คนอย่างนายทรัมป์ไม่เคยทำอะไรให้ใครโดยไม่หวังผลตอบแทน ใครเป็นคนไปดึงให้ทรัมป์เข้ามาพัวพันและมีอะไรเป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนดินแดนของไทยเราจะปลอดภัยจริงไหมหรือต้องเสียอะไรมากขึ้นอีกวันนี้เจ็ดดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับย้อนกลับไปในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นายทักษิณได้ขึ้นกล่าวปาฐกถาพิเศษครั้งแรกหลังจากนอนตากเครื่องปรับอากาศบนชั้น สิบสี่ นายทักษิณก็ประกาศทันทีว่าอยากร่วมมือกับกัมพูชาในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเพื่อขุดเจาะหาแหล่งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติซึ่งคนอย่างนายทักษิณนั้นหากไม่มั่นใจอะไรจะไม่มีทางพูดแน่ๆนั่นก็เพราะนายทักษิณได้พูดคุยกับบริษัทเชฟรอนของสหรัฐอเมริกาเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะยกสัมปทานขุดเจาะในพื้นที่ทับซ้อนให้หากไทยสามารถตกลงกับกัมพูชาได้และบรรดาลูกน้องในรัฐบาลต่างก็ขานรับนโยบายเรื่องนี้กันทันทีเพราะจะสามารถกอบโกยทรัพยากรใต้ทะเลขึ้นมาค้ากำไรเสวยสุขไปได้ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีขณะที่ฝั่งกัมพูชาชาติผู้อ้างสิทธิ์บนพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลก็มีพันธสัญญาไว้กับรัฐบาลฝรั่งเศสซึ่งมีบริษัท Total หวังจะได้รับสัมปทานขุดเจาะน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติเช่นกันซึ่งนายฮุนมาเน็ตเองก็บินไปหารือเรื่องนี้กับนายมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสด้วยตัวเองแม้จะมีกระแสคัดค้านในเรื่องพื้นที่ทับซ้อนภายใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้นายทักษิณวิตกกังวลมากเท่ากับการถูกดำเนินคดีชั้น สิบสี่ และคดี หนึ่งหนึ่งสอง นายทักษิณจึงต้องยืมมือสหายฮุนเซนช่วยสร้างความขัดแย้งชายแดนเพื่อหวังให้นายทักษิณสวมบทพระเอกออกมาสงบศึกแต่นายฮุนเซนกลับเห็นโอกาสในการยึดดินแดนของไทยไปพร้อมๆกับการสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองให้ลูกชายจึงชิงเล่นนอกบทชนิดขยี้มิตรภาพด้วยคลิปเสียงสนทนาทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายจนแม้แต่นายทักษิณก็ไม่สามารถใช้อำนาจสั่งการกองทัพได้อีกต่อไปสุดท้ายผลประโยชน์ที่จ้องจะกอบโกยก็กำลังพังครืนลงเพราะสถานการณ์มันเลยเถิดไปเป็นการปะทะสู้รบกันอย่างรุนแรงหลายวันติดต่อกันหากปล่อยไว้เช่นนี้นอกจากจะกอบโกยอะไรไม่ได้แล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่และชีวิตของตระกูลชินวัตรก็อาจไม่เหลือแน่ๆนั่นจึงทำให้นายทักษิณใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีรวมทั้งขอให้เจ้าสัวพลังงานรายใหญ่ช่วยติดต่อหาโดนัลด์ทรัมป์เพื่อเข้ามามีส่วนร่วมในการปกป้องผลประโยชน์ใต้ทะเลจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปแถมยังขอให้นายโดนัลด์ทรัมป์ช่วยคุยกับทางกัมพูชาอีกด้วยเราจึงได้เห็นทรัมป์โทรหาฮุนมาเน็ตโดยอ้างเรื่องหยุดยิงแต่เรื่องจริงคือปกป้องผลประโยชน์ที่อยู่ใต้ทะเลนายฮุนเซนเองก็ต้องยอมรับแบบไม่พอใจนักแต่เพื่อผลประโยชน์และอำนาจในอนาคตจึงยอมรับและขอทิ้งทวนโจมตีไทยแบบสั่งลาในคืนก่อนหยุดยิงขณะที่เพื่อนสนิทนายทักษิณอีกคนนายอันวาที่รับบทคนกลางจัดเจรจาให้กับกัมพูชาแม้จะไม่มีผลประโยชน์ทางตรงจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แต่จะมีประโยชน์ทางอ้อมแน่ๆเพราะในอนาคตหากไทยมีแหล่งปิโตรเลียมใหม่ๆมีแหล่งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติเพิ่มขึ้นมาเลเซียก็อาจรื้อฟื้นข้อพิพาทแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลขึ้นมาถกกันใหม่เพื่อไม่ต้องแบ่งก๊าซธรรมชาติให้กับไทยอีกต่อไปแต่เขมรก็ยังคงเป็นเขมรอยู่วันยังค่ำวงจรชีวิตลูกหลานละแวกเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวังวนเดิมลุกล้ำลุกรานลอบกัดร้องไห้เจรจาหยุดยิงละเมิดข้อตกลงแอบโจมตีไทยมาสองคืนติดต่อกันแล้วส่วนไอฮีโร่หย่าศึกทั้งหลาย เงียบกริบเพราะสนแต่ผลประโยชน์จึงไม่มีอะไรมายืนยันได้เลยว่าเราจะยังรักษาอธิปไตยบนแผ่นดินต่อไปได้อีกนานแค่ไหนแถมเรากำลังจะถูกลุกลานใต้ทะเลไปพร้อมๆกันด้วยเราอาจได้กลายเป็นเมืองขึ้นใต้ทะเลชาติแรกก็ได้ติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่เจ็ดดอกจิกครับ